เดี๋ยวเราไปเอาชูก้ามากินกล้วยกันนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ไปเก็บเห็ด นี่เราเอาเขามาเลี้ยงมารักษาแล้วก็ต้องดูแล เดี๋ยวเอาชูก้า ชูก้าเอ้ย ชูก้า ชูก้ามา มาเร็ว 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 นี่ไงคะชูก้า กินกล้วยนะลูก อ่ะกินกล้วย กินกล้วย นี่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 กินกล้วย กินกล้วย อ๋อ ทำไมไม่หิวเหรอ นี่จะไปไหน ไปหาวิดีโอเหรอ นี่ อ้าว แล้วเห็นใครน่ะ เห็นตัวเองอยู่ในวิดีโอเหรอ โอ้ย นี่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  นี่เร็วเร็วเร็ว ไม่หิวเลยลูก ไม่หิวเหรอ หึ ไม่หิวเหรอ เดี๋ยวโต เดี๋ยวโตโต แข็งแรง แข็งแรง แม่จะพาไปขึ้นเขา เนี่ยไปเก็บเห็ดเขามา เขาตกมาจากสูงหรือเปล่าตั้งแต่เขาเด็กๆ ขาก็หัก เอามาดูแล หาได้แข็งแรงละ กินเก่งแล้ว ดูสิคะ เหมือนผูกพันกันเลยเนี่ย เหมือนเราเป็น เหมือนเขาเป็นญาติเราเนี่ย เนี่ย เหมือนเขากับเขาเป็นญาติกันต้องมาดูแลกัน ต้องมาเลี้ยงกันดูสินะ ตั้งแต่เด็กๆให้กินนม ร้องแงกแงกแงก น่ารักไหมคะ เอฟ ซี น่ารักไหม เห็นอะไรเราสงสารก็เลี้ยง สงสารเขา โอ้ย หิวเนี่ย หิวเหรอ เออหนุน โอ้ย เช็ดปากด้วย ไหนเช็ดปาก เช็ดปาก เช็ดปากโชว์เร็ว ไหนชูก้าอยู่ไหน ชูก้าเดี๋ยวชูก้าวิดีโอนู่น นี่เช็ดปากนี่ มาเช็ดปากทางนี้ นี่ชูก้า เออ ไป อ้าว เสียงอะไรตกใจ ตกใจเสียงอะไรไม่ต้องมาแคะมือแม่ อ่ะ กินไป อืม <laughs> ความน่ารักของเขา จากกระรอกเด็กๆเนี่ย โตขึ้นมาละ เลี้ยงพอโตสักหน่อยเอาตัวรอด แล้วก็จะเอาไปเข้าไปปล่อยธรรมชาติละ ถ้าเราเอาปล่อยเขาตอนเด็กๆ ก็กลัวหมากลัวงูกลัวอะไรกินเขา ก็ต้องมาเลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อน โอ้หิว จะไปอยู่วัดไหม ไปอยู่วัดไหมลูก โอ้เสียงดังจังเลย โอ้ยหิวหิวหิว หิวจังเลย ไปเลี้ยงเขาก็สงสารเขา เหมือนเขา เหมือนญาติ เหมือนบรรพบุรุษบรรพบุรุษมาเกิดเปล่าเนี่ย จะได้มาเลี้ยงมาดูกันอยู่เนี่ยฮะ ชูก้า ชูก้า ชูก้าเป็นญาติ คนไหนมาเกิดเป็นชูก้าเนี่ย ฮะ ต้องมาอยู่เนี่ย ต้องมาอยู่กับลูกกับหลานเนี่ยเอ้ย จบคลิปแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ